เราเราจะเล่นแบบว่าเอาเอาของมาเผาให้ครบแบบเกมผีทั่วๆไปหรือเราจะไขปริศนาแล้วเพื่อหาทางออกให้เจอ
เอาแบบไหน basic กว่ากันล่ะ
เอาเอางี้เอาไหนยากสุดเอางี้เอาไหนยากสุด
เอาอะไรเอาที่มันง่าย ๆ ก่อน
เย
ไขปริศนายากสุดระทึกดี
้
งั้นเอาง่ายๆก่อน
อ้าว
ถามทำเชี่ยแล้วพี่
ดูเป็นอย่างว่าอย่างวะน่ะ
ลูซี่เอาไอ้เหี้ยมีตัวชื่อแม็ก
ไหนวะ
แรน random ไหม random ผีอะไรเงี้ย random ทุกคน
Random เลย
ไม่ไม่ต้องเออ random random เปลี่ยนใครจะเป็น
มี
เฮ้ยมันมีลูกค้า <laughs> ใครพูด
ลูคัส <laughs> ลูคัสใส่หมวกไอ้เหี้ยฮัลโหล
เปิดไฟไง
อ้าว
อ่ะกูเกิด
นี่ใครอ่ะที่ขวาที่ขวาพี่อันนี้ใครบ้างเนี่ย
มึงใครเนี่ย กู
กูเองกูเอง
อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมนั่งอยู่อ่ะ
อ่าไอ้แม่ชีใครอะ
อันนี้ใครแม่ชี <laughs> พี่ฟิล์ม
กูเป็นแม่ชีเหรอ
แล้วแล้วกูเป็นใครอะ
อ้าวแล้ว
เหี้ยเอ้ย
แล้วกู
แล้วพี่แม็กอะ
แล้วกูเป็นเป็นใครเนี่ย
แม็กเป็นมอนนะเด็
กูเป็นใครเนี่ย
โอ้ my god
กูยังไม่รู้ตัวตนเลยว่ากูเป็นใคร <laughs> พี่แม็กอยู่ไหน
อ้าวเป็นห้องล็อบบี้ที่เรามาไง
อ๋อโอเคห้องล็อบบี้
อ๋ออ๋อติดติดติดเอา
ห้องแรก เนี่ยเนี่ยพี่แม็กพี่แม็กนั่งอยู่เนี่ย
ขอเช้า
ปาร์ตี้ไม่ใช่ต้องไปหาห้องห้องดิน
ต้องเป็น อาหาร
dining room อะ
ดีดี
ห้อง
ดีดี
เออห้อง dining room แกนเลส room
ทำไม กูได้ยินเหมือนเสียงไอ้แม็กอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ปาร์ตี้ ไม่มีพี่คิดไปเอง
จะวิ่งตามทันเหรอตั้งร้อยกว่าโล
อุ้ย
ไปถึงระยะทาง
น้ำหนัก
อ๋อมันเปิดลิ้นชงลิ้นชักได้พี่
ลิ้นคุยเยอะ
อืมเพื่อที่จะไปหงไปห้องต่อไป
ไปห้องไปห้อง
เออต่อปงต่อไป
ต่อไป
ช่วยกันหงช่วยกันหา
ช่วยกันคงช่วยกันหา
คงของไปตรงไปต่ออะ
เฮ้ย
เลยต้องไปต่อ
นี่อะไรเนี่ย
มันมันมัน
ไอ้นี่
เฮ้ย
ไอ้ ใครแม่งอยู่เคาน์ หน้าเคาน์เตอร์เนี่ย ใช่เปล่า?
ใช่ใช่ผมอยู่เขาหน้าเคาน์เตอร์พี่ว่าไงพี่
ไม่ใช่ <laughs> พี่หลอก
ให้มันลอยไปลอยมาอยู่เนี่ย
หลอกเลย
ตุ้ม
ไม่
ใช่
หม่อง
ที่ลอยไปลอยมามันมันคือของของพี่มันคือ item เอาไว้หาพี่หาหาพวกผมจากโลก upside down ถ้าพวกผมไปชนมันจะแจ้งเตือน
ก็เดินตาม เดินตีมันเฉย ๆ
มันจะส่งเสียงดังให้พี่รู้ว่าผมอยู่แถวไหนกัน
สรุปก็คือกูก็ยังไม่เจอพวกมึงถูกเปล่า?
ซึ่งมัน
จนกว่าพี่จะกดหานพี่
ไม่พี่ก็ต้อง
พี่ยังอยู่โลก upside down
อืมพี่พี่ใช่พี่กดหันพี่จะออกจากโลกนั้นมาถ้าไล่ล่า
พี่พี่ก็จะเห็นพวกผมเป็นโลกมิติของจริงพี่ <laughs> กูชอบจังเลยเมื่อกี้ทุกคนแม่งวิ่งหมดเลย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะอุ้ย
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
อ่ะหกเหลี่ยมไปไหน
หกเหลี่ยมเหนือเหนือแล้วก็วงกลมใต้
เหนือ เหนือคือ north
นอต
อ่าโอเค
ตัวท้ายอยู่ไหน ตัวท้ายเป็นอะไร
ตัว
วงกลมใต้
W
สุดท้ายอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
วงกลมใต้
W เหรอ
ใต้คือเซาเรียบร้อยเรียบร้อยพี่
เปิดเปิดกุญแจกุญแจ
ไปไปเปิดได้อะไร
lady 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 room
อ๋อ lady โอ้โหพี่แม็กไม่รู้เลยมั้งเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
อย่าพี่อย่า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 พี่อย่าอย่าอย่า กูปิดประตูใส่พี่แม็ก ไปไม่ได้แล้วแกหมดแกหมดแล้วเอออยู่ข้างใน
พี่แม็กอยู่ข้างในเหรอ
แกหมดช่วงแล้ว หมดโปรแกแล้ว
เฮ้ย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 
โดนไปเถอะ
แม่งเอ้ย
ต้องค้นทุกห้องน้ำเลยปะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเจอแล้วโถแรก
โอ้โหทำไมโชคดีจังอะ
โอ้ยโอ้โหเจอ
คิทเช่นคิทเช่น
ไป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 
กู
เฮ้ย
เถอะไปเถอะ
ขอโทษกูขี้กู
ไอ้เหี้ยตันไอ้
เฮ้ยพี่พี่แม็กกดส้วมเหรอพี่แม็กขี้เหรอ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกายช่วยกูด้วย
โอ้ยโดนตบ
อย่าอย่าอย่าพี่แม็กกูขอรับสติไม่ได้ผมหมดพี่
อะไรของมึงวะเนี่ย
เออ
เฮ้ย เชียละ
ว้าทำไมกูอีกเลย
เสียงดัง
ไอ้บอกอย่าตามไปทีเว้ย
กูไม่ช่วยกูไม่ช่วย
กู
เพราะ
กู
กูเห็นหมวกมันยืนอยู่ข้างหน้ากูก็ตีแม่งเลย
กูไม่ช่วยกูไม่ช่วย
ไอ้หมวกกูเด่นอีกแล้วไอ้เฮ้ยกูอยากเป็นกูอยากเป็นลูคัสเลยอะลูคัส
หัวแม่ชี แม่ชีแม่ชีชุดสเตลไอ้เหี้ยสีดำอ่ะใครบอกไม่ดี
ชุดแม่งก็เหมือนเอ็ดดี้อยู่แล้วแม่งยังจะโดนอีก
ไอ้เหี้ยทุกครั้งที่พี่แม็กคานมากูได้ยินเสียงในหัวตลอดลูคัส
<laughs> เราก็กดแท็บกระโดดเอานะห้องไหนอ่ะ
Come see me at the kitchen room อุ้ยเหี้ย
เหี้ยกูยืนเกาตูดไปเพื่อนคัน
เดี๋ยวกลับมาตรงนี้
แต่ว่าระระวังหน่อยนะแล้วถอยมา
จูเองจูเองจูเอง
เรียบร้อย
พี่เดินพี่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 
อันนั้นแม่ชีพี่อันนั้นแม่ชี อันนั้นแม่ชี
ไหนเดี๋ยวนั้นน่ะ
ไม่มีแม็กไม่มีไม่ใช่มันไม่มีอันนี้มันทางออก
พี่แม็กแม่ชี้ออกไปก่อนนะพี่
ทางซ้ายทางซ้ายนี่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 
Girl don't tell nobody
พี่พี่แม็ก
จุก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 
อุ้ย
พี่แม็กแม่ชี้แม่ชี้แม่ชี้เอาแม่ชี้ก่อน
แม่ชีนะคนที่โดนแม่ชีนะ
เฮ้ย puzzle อีกแล้วว่ะอันนี้ puzzle หนักเลย
คือได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
อุ้ยเลยตีแม่ชีเลยตีแม่ชี ตีโดนปะ
สายลับจับบ้านเหรอ
วะไอ้ตีไม่โดนวะ
เอ้าไม่เจอแม่ชีจริงๆเหรอวะ
คืออะไร
เหี้ย แล้วกูได้เจอได้เจอดีลูกชิ้นเจอได้
พี่แม็กน้องบอกขอแป๊บนึงอะแดงๆตรงนั้นอะ
เฮ้ยกูอีกแล้วเนี่ย
เสือไม่ต้องห่วงไว้กูปิดประตูให้แล้ว
ทุกคน ทุกคนมันก็อยู่ในห้องนี้กันหมด
เฮ้ยชุบชุบไงชุบไง
กูคนเดียว อันนี้ด้านล่าง
ใช่เหรอ
ใช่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 
เฮ้ย
อันนี้ด้านนี้เอ้ยผิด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 
พี่แม็กจะเปิดประตูเล่น
วิ่ง
เม
บ้าน
โอ้ยกู
ชีโดนตบ
ผีปอบ
ไอ้เหี้ย
บ้านผีปอบ
ไอ้เชี่ยเขารู้ตำแหน่งเราหมดแล้ว เอาดิพี่แม็กเอาดิเอาดิ
เอาเมื่อกี้แม่งเปลี่ยนมุมมอง
เอาเฮ้ย พี่แม็กอย่า พี่แม็กขอผมขอ ผมผมขอผมขอแก้
เฮ้ยไอ้แม็กกูนั่งอยู่
ขอแก้ puzzle ก่อน
ไอ้ที่ประตูโคตรยาก
วายวายวาย
เฮ้ยขอแก้ puzzle ก่อนดิ
เฮ้ยพี่แม็กจะตบเล่นดิ
เฮียกูจะร้องไห้กูแล้วกูตายทุกครั้งที่ปรากฏตัวเลยนะ yes
ถ้าพี่อยากฆ่าผมมาผมใส่หมวกกับพี่
ไอ้เหี้ย
เหี้ยละ
อุ้ยพี่แม็กกูกูอยู่สุดท้ายไม่ต้องเอากูไม่ต้องเอากู นี่กูอีกแล้วเนี่ย เออ
เฮ้ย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 มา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  จุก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 วายวายแบบไม่ทันหมดแล้วหมดแล้วจุกจุกอดเอากู
หมดยังหมดยัง หมด
พี่แม็ก
กระลู
อุ้ยกูเป็นคนกูเป็นคนอีกแล้วเมื่อไหร่กูจะได้เป็นผีเอ้ยไม่ชี้ผม
ใครเป็นผี
ทำไมไม่ได้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงเพื่อน
เอ้าผมผมไปหาใครไม่ได้เลยต้องหากุญแจในห้องตัวเองเหรอ
อยู่กับใครนี่
ไอเชี่ยนี่สติงเตอร์ติงเหรอ
ไม่มีใครอยู่ด้วย
คลิปเอเวอรี่กูด
อ่
เฮ้ย
อัมบูดิ
า
เออ
สกอร์ด
ห้องใครห้องมันอ่ะเนี่ย
กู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 
ห้องสายลุง
เออเกิดเกิดห้องใครห้องมัน
ยังไงวะ
เฮ้ยใครอ่ะใคร
เกิดห้องใครห้องมัน
ใครอ่ะเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
ผมเปิดไปฉายทีทีอยู่
เอ้าเอล
เอาไอ้มึงอ่ะ
อีเลเว่น
เอ้ากูกูไปไม่ได้
เฮ้ย นี่อ่ะ
นี่ไงกูฉลาดกูป่านะเจอกันเว้ยกูอ่ะอี
ใช่ไหม
ต้องต้องทำไง
เลเว่น
เฮ้ย
กูอ่ะอีเลเว่นตัวจริงเจอกัน
ไหนวะอุ้ย
เฮ้ยไม่ต้องหรอกมึงมานี่มา
เส้นผมก็มีครบทุกอันนะพี่
มึงมานี่มากูช่วยมึงแล้วมึงมานี่มึงมานี่
เส้นผม
กูช่วยมึงกูช่วยมึงแล้ว
เอ้า
มึงมานี่มา
ผมเหรอ
ไอ้เชี่ย
กูไม่
สมเพศวะ
กูไม่ทำอะไรเลย
กูสมเพศในตัวมึงก่อนแน่แน่ไปช่วยทุกคน
เฮ้ยกูเจอกันแล้วอ่ะ
กูกูอ่ะ ไหนไหน
กูก็ฉลาดเลยกูเกมหาแล้วไม่ต้องคิดก็ได้แล้วอ่ะ
ไฟอ๋อไฟฟูฟิล
มึงมานี่มามึงมานี่มามึงมานี่มาใครใครใครอยู่ในห้องเนี้ย มึงอ่ะอาป้ามึงมานี่
เฮ้ย นี่ไงมันอยู่อีกห้องนึงมันอยู่อีกห้องนึง
เปิดเปิดให้กูเปิดให้ก
เฮ้ย
ู
นี่โอ้
หลังหลังหลัง
อุ้ยไอ้เหี้ยตัวตัวเหี้ยอะไรอะ พี่พี่อีกห้องนึงไอ้เหี้ยอยู่ดีพี่แกก็เดินกลางแขนม
เอลลี่
เออแม่งตบกูดิ้งเลยกูเปิดประตูไม่ทัน
า
อะไรอ่ะ มันมีอะไรข้างในไหมไม่น่ามี
มี มีพอมอยู่
แล้วมันสีรู้ นี่เสือใช่ไหมเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่
แม่ชี
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ผมเดินไปเหยียบสัญลักษณ์อะไรไม่รู้
ปิดประตูสิ ปิดประตูสิ
ผมเดินไปเหยียบสัญเปิดให้กูก่อน
ตบแม่ชีดิ อย่าเข้าอย่าเข้ามา
อุ้ย กูกู กูกูกูไปไหนได้กู
เฮ้ย ปิดประตู
ไม่รู้เมื่อกี้กูเหยียบสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ว่า
มันเข้าได้ห้องเดียว ไปห้องไป
ไอ้
เป็นพื้นที่ส่วนตัวไอ้สัตว์
พวกมึงแม่งทิ้งกู
โอ้ไม่มีอะไรเลยวะ
กูไม่เคยทิ้งใครทั้งสิ้นนะนี่ไง
เอากูโดนอีกแล้ว
ไอเสืออย่าเข้าน้ำริมสุดดีไอเสือมันเห็น
คืออะไรอะ
อย่าอย่า
ส่วนมึงเยอะ
กูกูกูกลับประตูกูกลับประตูกูกลับประตู ไปไปตีกูไม่ได้ตีกูไม่ได้กูกลับประตู
ไอ้เหี้ยเวลาหมดพอดี
เฮ้ยเวลาหมดแล้วเวลาเอาแล้วใครเป็นแม่ชีตายนะ
ไอ้นอนวะ
ไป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 
ไม่ไม่กูกูกูอยากอยู่ที่นี่แล้วกูอยากอยู่ที่นี่แล้ว
ที่อะไรเฮ้ย
ถ้าจะฆ่าผมผมใส่
ฉีดยา
skin แม่ชีนะ
อันนี้เลือดเป็นไง
พี่พ
ไอ้เหรี่อ
ฆ่าผมเลยพี่ผมใส่ skin แม่ชีพี่พี่ฆ่าผมเลย ผมเป็นแม่ชีพี่พี่ฆ่าผมเลย
เอาไข่วะกูปิดประตูก่อน
ล่าเลยล่ากูเลยกูใส่แม่มึงไม่ใช่
บีคือห้า
บีไม่รู้ต้องหาอีกแผ่นหนึ่ง
บีคือห้า
อุ้ยกูว่ามันเคลื่อนไหว
โอ้ยเฮีย กูกูตกใจหมดเลยพี่ เฮียมันโผล่ข้างหลังกูไอ้สัส แล้วกูทำไมต้องเป็นกูเสมอเลยวะเฮีย
ใครได้ไปชุบไอ้เชี่ยนั่นทีดีมันมันนิ่งไปแล้ว
ข้างหลังเลยเหรอไอ้เหี้ยกูแบบว่า
ก้าวหนึ่งอยู่นี่นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงมึงมึงเห็นมึงเห็นมุมห้องกันไหมทุกคน มึงเห็นมุมห้องตรงนั้นกันไหม
เฮ้ยอะไร อะไรอะไรกูปิดประตูใช่ไหมไอ้เหี้ยมันอยู่ในนั้นแหละกับมัน
อุ้ยอะไรอ่ะ เอา เอากูออกไป
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะไร
เฮียกูไม่อยู่ห้องนี้แล้วกูไปละ
อะไร สวิตช์ไฟตรงไหนอะ medical hallway เฮ้ย
หมดแล้วเหรอ
unlock ห้องอ๋อห้องนั้น unlock ห้องนั้นล็อกไปไปไปกูไม่อยากอยู่แล้วกูไม่อยากอยู่แล้ว
มันลงไป
โอ้ยกูจุกโดนทุกดอกเลยโดนทุกดอก
พี่โยกพี่โยก กูอย่าพี่พอร้องเออ อยู่หน้าห้องเลย
ไอ้ครับว่าเขาเดินตามใครเนี่ยเขาเดินตามอะไรวะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว อุ้ยโอ้โห puzzle เฮ้ย
ไหนวะ
อ้าวแม่งถ้ามึงยิงนี้นะพี่
โอ้โห พี่ฟิล์มโทรมาไหมอ่ะ
กูเข้าตู้แล้วเจอกัน
พี่ผมแล้วผมเข้าตู้อยู่แล้วพี่ไม่ได้เข้าตู้พี่พูดทำไมวะ
เอ้ยมันเข้าตู้ได้ด้วยเหรอ
เข้าไม่ได้พี่ อุ้ยเฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
โอ้ใครเหยียบทุกเสียงเลยเนี่ย
พี่ผมเองพี่ไปเอาคนอื่นเถอะผมขอร้อง คนอื่นมันอยู่อีกห้องอื่นผมผมผมอยู่ห้องนี้เหี้ยแบบพี่ผมไม่ใช่ผมอะพี่
กูอยู่ไหน
ไอ้
คิดไปเอง
มึงรู้ได้ไงว่าแม่ชีชอบนั่ง
คุยกับแม่ซื้อเหรอ
แม่ชีอยู่โบสถ์
กูเปิดมากูก็เห็นแม่ชีนั่ง
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยมีวิ่งวิ่งไอ้เหี้ย
นี่กูเห็นภาพหลอน
จุกกูจุก
เฮ้
กูจุกหลบกูจุกหลบกู
เฮ้
พี่สวดมนต์เลยพี่
จุกหลบ
เป็นแม่ชี
เออ
นะโมตัสสะอะไร
อุ้ย
กูจุกหลบ เวกหน้าก็เวกหน้าเถอะไอ้เชี่ยกูเนี่ยจบซีรีส์เนี้ย
เชี่ยใครเวกหน้านะกูเวกมีอัพ
โวยวายว่ะ
เชี่ยพี่ฟิล์มเลิกนี่ไม่ตลกเลยแม่ง
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยเจอเจอเจอสามอันเจอสามอันเจอสามอัน ช่วยกูแก้หน่อยเหอะเหมือนกูเล่นคนเดียวเลย
ไปละ เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้นี่
ไอ้ ไปวะ
เอ็ดดี้ เรื่องเราอยู่จักรวาลจะเต็นจะติง
อยู่ไหน
เออ
เอาเปิดได้แล้วนี่ไง
ก็เปิดได้เรามีกุญแจแล้วเหรอ
ก็เปิดเข้ามาดิ
ทำไมกูกดเปิดไม่ได้วะ
เออ
อ้าว
อ้าว
อ้าวเฮียแล้ว
เฮ้ย
เฮียไม่มี
กูโดนคนเดียว
พี่แม็กพี่อย่าอย่าอย่าพี่พี่พี่
มีคนเนียน มีคนเนียน
ไอ้เชี่ยนี่มึง
ยืนพี่ยืนเลือกตั้งนาน
กูแอบอยู่
เลือกผมเหรอ
กูแอบอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระโดดมาเลยไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์เหรอไอ้สัส
กูเพื่อนมากที่แสนดีกันละ
เอ้ย
มาแล้วจ้า
เฮ้ยกูว่านะเขาไม่ได้ดักอยู่ตรงนี้หรอกเขาไปดักตรงทางเขา
เออทางออกนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้โรคจิต
พี่ พี่พี่โอ้เกือบไปแล้ว
อะไรกูไม่สนกูไม่สนอะไรทั้งสิ้น
ไอ้โรคจิต
กูสิเปเขานะ
อุ้ย อุ้ยเหี้ยมาจริงมาจริง เฮ้ย
เขาจะจำไว้ว่าไอ้เสียงแบบนี้
เฮ้ย
กระโดดกระโดดอย่างนี้ โดดกัดคอ
ไอ้เหี้ยเราแล้วฆ่ากูได้ก่อนก่อนจะหมดเวลาด้วยนะโคตรเหี้ยเลย
คือในชุบดิ ชุบชุบด้วยชุบด้วย ไอ้เชี่
คิดว่ามึงเป็นปีเตอร์พาร์
กระโดดกัด
ย
เกอร์ไว้
คอ
กูสาจูกแล้วกูสาไม่ดูข้างหลังแล้วไอ้เชี่ยกูมั่นใจมากเลยว่าไม่โดนกูกูหันมาแม่งเป็นสไปเดอร์แมน
ลง
กูโดนแอนเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วกูโดนอีกแล้ว
กลัวอะไรอ่ะ
เปิดเร็วเปิดเร็ว
ไปก่อนเลย
ว้า
ครบไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
เปิด เปิด
เปิดเปิด
เอ้ยอย่ามาดิบอกพี่
อย่าบังดิอย่าบังดิ เออ
ตายยัง
อุ้ยดีแล้วด่านนี้มันง่ายพี่แม็ก
The weather, it's never better. It is too damn hot, getting fed up. Well, I understand you need everything you wanna be, but this motherfucking heat is getting me.
แล้วกูหาจังหวะที่กูไปโผล่อยู่ข้างหลังไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลย
มามาอีกตาหนึ่งมา
เฮ้ยตัวละครผมมันชื่อลูคัสนะเว้ย
แล้วกูตกใจอย่างดังอ่ะดีนะแม่แม่ผมไม่ด่า
มา ตาท้าย ใช่ดีเสียอยู่มาตาท้าย
นี่กูลั่นเลย
ว่าแหละกูอยากเป็นมากเลยกูอยากตบสองคนนั้นมากเลยกูอยากตบพี่แม็กก่อนเลยเฉียพี่ปีค่อยทีหลังไอเสือนี่แม่งของหวาน
อ้าว ของหวานเหี้ย
งั้นพี่ก็ไม่มีอะไรกับผมใช่ไหม
มึงอะของคาวมึงก่อน
<laughs> คือ ของเขานี่เป็นอะไรอะ
มึงแม่งกรีดโคตรอร่อยเลยว่ะเพนนีไว้ชอบ
โอ้ว้า